สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง B-MED Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเห็น background ด้านหลังตรงนี้นะคะ แน่นอนค่ะเราอยู่กันที่ร้าน B-MED Shop นะคะ วันนี้นะคะตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่นี่นะคะเป็นสาขาน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดใหม่มาไม่กี่วันนะคะ บอกเลยว่าบอกเลยแล้วกันนะคะว่าเป็นสาขาประจวบคีรีขันธ์นะคะ เป็นสาขาที่เพิ่งเปิดมานะคะ ก็สาขาที่นี่นะคะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลประจวบอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ซึ่งก็ สถานที่นะคะก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลประจวบเลยค่ะ ก็ เข้ามาดูได้นะคะ ก็สินค้าที่นี่นะคะก็จะมีตั้งแต่เตียงผู้ป่วยไปเลยนะคะ ก็จะมีทั้งสองไกลสามไกลแล้วก็ไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีหลากหลายแบบนะคะ ก็จะมีทั้งราวสไลด์ราวสแตนเลสแล้วก็ถึงราวปีกนกนะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีอุปกรณ์ที่ดูแลผู้ป่วยอีกหลากหลายชนิดนะคะ ก็จะมีรถเข็นนะคะเข็นอัลลอย หรือว่าจะเป็นปรับเอนนอน หรือว่ารถเข็นนั่งถ่ายนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีเครื่องวัดความดันนะคะ เครื่องดูดเสมหะที่นอนลมนะคะ ทั้งแบบลอนและแบบรังผึ้งนะคะ อุปกรณ์ช่วยเดินอีกนะคะ ก็จะมีเป็น walker นะคะ แล้วก็ไม้เท้าต่างๆนะคะพรุ่งนี้นะคะเราก็จะมีสินค้าที่หลากหลายนะคะ ให้ทุกคนนะคะเข้ามาชมได้นะคะ แล้วก็ ฝากนิดนึงนะคะ ร้านของเราเนี่ยคือ B-MED Shop เนี่ยการจัดส่งเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ เรามีบริการจัดส่งนะคะ ทั่วทุกภาคนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนจังหวัดอะไรนะคะ เราสามารถจัดส่งให้ได้ถึงบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นชั้นหรือว่าไปที่สถานที่แคบๆ เราก็มีมีช่างไปส่งให้ถึงที่นะคะ พร้อมติดตั้งหน้างานค่ะ ก็ถ้าหากใครนะคะ หรือว่าผู้ชมที่ติดตามเราอยู่นะคะ อยากจะดูสินค้าจริง หรือว่าจะเข้ามาสอบถามทางสาขาประจวบนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ที่อยู่ทางด้านล่าง แล้วก็เบอร์โทรติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ